สวัสดีค่ะ พวกเราคุยข่าวชาวโรตารี่ค่ะ วันนี้ทีมงานเรามาที่นี่ค่ะ ที่ โรงแรมคงการ์เด้นรีสอร์ทเชียงรายค่ะ เรามาทำไม วันนี้ DTA ภาค 3360 โรตารี่สากลจัดงานที่นี่ค่ะ วันที่ 8 และวันที่ 9 เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่นี่จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาสู่บรรยากาศของการลงทะเบียนหน้างานกันนะคะ การลงทะเบียนท่านที่มาลงทะเบียนก็จะได้รับกระเป๋านี้ค่ะ สวยมากนะคะ นี่คือ การลงทะเบียนในปีนี้ปีที่ 120 ของพวกเรา โรตารี่สากลค่ะ ของภาค 3360 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าบรรยากาศการลงทะเบียนเป็นเช่นไรบ้าง และมีสิ่งใดต่อเนื่องจากการลงทะเบียนค่ะ
แจ้งชื่อให้น้องเลยนะคะ
ตามด้วยต่อจากลงทะเบียนนะคะ เรามีศูนย์โรตารี่มาแจกเอกสารแจกฟรีให้กับพวกเราค่ะ เนี่ยค่ะ หนังสือต่างๆของ สมาชิกโรตารี่นะคะเนี่ยค่ะ ความเป็นผู้นำกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงผู้นำองค์กร การตรวจสอบสถานภาพของสโมสรนะคะ แล้วก็หลากหลายเลยค่ะเนี่ยค่ะ แนวปฏิบัติให้เกิดความหลากหลาย ความเท่าเทียมและการอยู่ร่วมกันของสมาชิกสโมสร นี่คือเทคนิคของการอยู่ร่วมกัน ในสังคมโรตารี่สังคมพวกเราชาวโรตาเรียนค่ะ นี่คือสิ่งที่ศูนย์โรตารี่ประเทศไทยได้กรุณามาแจกเอกสารฟรีให้กับพวกเราหน้างาน DTA ของโรตารี่ภาค 3360 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ยังมีจำหน่ายเหรียญที่ระลึกค่ะเนี่ยค่ะ 100 ปีโรตารี่สากลนะคะ เหรียญละ 500 บาทค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ
เป็นเหรียญทองแดง
นี่เป็นเหรียญทองแดงนะคะ เนื้อโลหะทองแดงค่ะ แล้วก็ตามด้วยแฟ้มสมาชิก โรตารี่นะคะสำหรับโรตาเรียนค่ะ นี่คือสิ่งที่ พวกเรามี ที่งาน DTA โรตารี่ภาค 3360 โรตารี่สากลค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะนำพาท่านมาสู่ห้องนี้ค่ะ ห้องประชุมหลักของงาน DTA ครั้งนี้ ตอนนี้เราจะนำพาท่านเข้าไปสู่ห้องนะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่าตอนนี้เนี่ยท่านผู้การภาคอภิศักดิ์จอมพงศ์กำลังคุยสัมมนากับผู้เข้าร่วมสัมมนา คณะกรรมการบริหารภาค โรตารี่ภาค 3360 โรตารี่สากลค่ะ เชิญค่ะ
ไม่ชอบอะไรชอบอะไรอยากเปลี่ยนแปลงอะไร นั้น แบบตรวจสุขภาพสโมสรจะช่วยให้คำตอบของเราและทำให้เรามีทิศทางที่เราจะไปได้ดีนะครับดังนั้นฝากผู้ช่วยผู้ว่าการภาคก็มีภารกิจที่จะต้องช่วยท่านดังนั้นเราช่วยกันตรวจสุขภาพสโมสรด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง เป็นโรตาเรียนแล้วได้อะไร ได้อย่างเดียวเท่านั้นครับได้ประสบการณ์ การเป็นสมาชิกที่ดี ดังนั้นเราต้องพยายามให้ สโมสรเราเป็นสโมสรที่ให้ประสบการณ์กับสมาชิก และเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ประทับใจที่เขาอยากจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆซึ่งเมื่อเราตรวจสุขภาพสโมสรมันจะช่วยทำให้เราทำข้อนี้ได้ด้วยนะครับดังนั้น ฝากทุกๆสโมสร
ตอนนี้เราพาท่านมาที่นี่ค่ะ ห้องกลุ่มที่1ในการอบรมของท่านนายกรับเลือกและผู้ช่วยผู้ว่าการภาคค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศการอบรมเป็นเช่นไรบ้างเชิญค่ะ
เอาวันนี้นะครับว่าผมควรทำอย่างไรดี พวกเราก็ทำไมครับตื่นจากภวังค์แล้วก็เริ่ม คิดตาม ถูกไหมฮะเนี่ยต้องตื่นเต้น กลางกลมเกลือแหละครับ คือการเดินเรื่องแล้วทุกคนเริ่มหันมาสนใจท่านเจสันลิมมีพัดมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมีการใช้อุปกรณ์มี
ตามด้วยกลุ่มที่2ค่ะ ตอนนี้กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของท่านเลขานุการสโมสร ท่านเหรัญญิกและการบริหารจัดการสโมสรค่ะ ที่นี่มีอะไรบรรยากาศเป็นเช่นไร เราไปดูกันค่ะ
ที่เคยเป็นแล้วก็อยากจะแนะนำกับเลขานุการมือใหม่ปีนี้บ้าง นะครับ ครับถ้าไม่มีเราก็จะขอไปต่อในตำแหน่งเหรัญญิก เหรัญญิกสโมสรนี่ถือว่าเป็น
และแล้วเราก็ยังเดินเครื่องต่อเนื่องนะคะ
หัวใจ
ในห้องนี้ค่ะ กลุ่มที่3ของเราคือกลุ่มมูลนิธิโครงการบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นหัวใจของสโมสรเช่นกันนะคะ เราไปดูบรรยากาศกันค่ะว่าบรรยากาศข้างในเป็นเช่นไรบ้างนะคะ บรรยากาศการอบรมเป็นเช่นไรบ้างค่ะ
ถึงแม้จะไม่ทำแต่ว่าท่านก็ไปช่วยงานเขาใช่ไหม
แตกต่างตรงโครงการ
ครับผม
โครงการจากเล็กไทยโรตารี่
มีท่านอื่นจะให้ความเห็น
ต่อเนื่องด้วยห้องสมาชิกภาพค่ะ ในการอบรม โปรเจกต์โครงการเกี่ยวกับการที่จะดูแลสมาชิกภาพเป็นเช่นไร เรามาดูบรรยากาศห้องอบรมกันค่ะ
แต่แน่ใจ แน่
เจอปัญหาอย่างนี้
ถ้าเจออย่างนี้แล้วเนี่ยเจออย่างนี้ไม่เจออย่างนี้แล้วอย่างที่พูดทั้งหมดอะ สุดท้ายปลายทางก็จบที่การที่ว่า เราจะมีวิธีจัดการ กับปัญหา เป็น1 วันใช่ไหมครับ ครับ ก็ ครับ
ตามด้วยกลุ่มสุดท้ายของวันนี้ค่ะ กลุ่มนี้คือกลุ่มเรื่องภาพลักษณ์โรตารี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันค่ะว่าในกลุ่มภาพลักษณ์โรตารี่เนี่ย บรรยากาศเป็นเช่นไรค่ะ เชิญค่ะ
ฟ้าสีเขียวนี้ไม่ใช่เพราะเขาบังคับอยู่แล้วว่าของโรตารี่คือสีน้ำเงิน นะคะถ้าสีฟ้าคุณก็ไปใช้ของโรตารี่ซึ่งเราไม่ได้เป็นตัวแทน อันนี้นี่เลยที่กำลังถ่ายทอดกันอยู่ตรงนี้เลยคุยข่าวชาวโรตารี่ ก็ได้เปลี่ยนโลโก้ของคุยข่าว เปลี่ยนใหม่มาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะนะคะตรงนี้ถ้าหากท่านดูนะ ทางทีมคุยข่าวเนี่ยเขาคิดมาดีแล้วฟันเฟือง 24 ฟันเฟือง 3 สีขาวน้ำเงินแดงแทนสีของประเทศไทยเรานะคะนั่นคือตรงนี้เนี่ย เขาคิดมามีความหมายแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีมากนะคืออันนี้เป็น Rotary News Thailand นั่นหมายถึงว่าทำข่าว Rotary 24 ชั่วโมงหากสโมสรท่านมีกิจกรรมอะไรนะติดต่อทีมคุยข่าวได้เลยนู่นสุโขทัยของภาคเราอยู่ตรงนู้น